ค่ะคุณผู้ชมวันนี้สวัสดีค่ะ ป้าจะไปไหน ไปงานแข่งเรือ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวงานแข่งเรือที่จังหวัดมุกดาหาร
อีสานแซ่บพาคุณผู้ชมเดินทางท่องเที่ยวที่จังหวัดมุกดาหารนะคะ วันนี้เราเดินทางมาท่องเที่ยวนะคะ ในส่วนของเทศกาล แข่งเรือนะคะคุณผู้ชมหรือว่าเทศกาลออกพรรษาที่จังหวัดมุกดาหารค่ะ ตอนนี้นะคะเขาจัดขึ้นที่ ลำน้ำโขงนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าก่อนที่เราจะไปถึงตรงที่เขาจัดงานนะคะ เราก็จะเดินผ่านตลาดอินโดจีนก่อนค่ะ นี่คือบรรยากาศนะคะทั้งหมดเลยสำหรับงานเทศกาลแข่งเรือที่จังหวัดมุกดาหารท้อง ผืนน้ำนะคะกว้างใหญ่มากเลยอีกฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นในส่วนของประเทศลาวนะคะ ทางฝั่งสปป.ลาว ส่วนด้านนี้นะคะจะเป็นที่จังหวัดมุกดาหารฝั่งไทยค่ะ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมเดินไปข้างบนนะคะ ที่ศูนย์อำนวยการนะคะ จะได้เห็นเป็นภาพมุมกว้างเนาะ เดินขึ้นมาข้างบนนะคะ คุณผู้ชมก็จะเป็นศูนย์กองอำนวยการค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะได้เห็นภาพมุมกว้างมากขึ้น เวลาเขาปล่อยเรือนะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นจุดปล่อยเรือ แล้วก็จะมีทีมเชียร์แถวเนี้ยเต็มหมดเลยค่ะ นักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชม หรือว่าเที่ยวงานประเพณีแข่งเรือออกพรรษาที่จังหวัดมุกดาหารนะคะ แต่ตอนนี้นะคะทางเทศบาลเขากำลังปรับภูมิทัศน์ใหม่อยู่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวปีหน้าก็น่าจะสวยงามมากกว่านี้เวลาเราเดินทางมาท่องเที่ยวสำหรับงานแข่งเรือออกพรรษาที่จังหวัดมุกดาหารค่ะ บรรยากาศนะคะคุณผู้ชมก็จะมีทีมเชียร์แต่ละอำเภอแต่ละจังหวัดนะคะเขาก็จะมาตั้งแบบนี้ค่ะสนุกสนานค่ะ แต่ว่าเสียงเพลงนำมาให้คุณผู้ชมฟังไม่ได้นะคะ เพราะอาจจะเจอลิขสิทธิ์ค่ะมาดูอีกหนึ่งจุดค่ะคุณผู้ชมนี่ก็คือทีมพากย์ค่ะ ทีมพากย์เรือนี่คือสนุกสนานมากเลย อันนี้คือจุดปล่อยตัวนะคะ คุณผู้ชมปล่อยตัวเรือ เวลาเรือออกมาก็จะมีการพากย์นะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะจะเป็นการแข่งขันเรือยาวท้องถิ่นค่ะคุณผู้ชมก็เลยเก็บบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมค่ะสำหรับการเดินทางครั้งนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้สารแซ่บยังคงอยู่ที่จังหวัดมุกดาหารนะคะ แล้วเราก็เลาะเลียบฝั่ง โขงมาอย่างต่อเนื่องค่ะ วันนี้อีกหนึ่งกิจกรรมดีๆ แล้วก็จะพาคุณผู้ชมมาเดินทางมาท่องเที่ยวอีกหนึ่งที่นะคะ นั่นก็คือจังหวัดมุกดาหารค่ะเลาะเรียบริมฝั่งแม่น้ำโขงที่จังหวัดมุกดาหารเนี่ยเขาจะมีประเพณีแข่งเรือออกพรรษานะคะ ระหว่างทางประเทศไทยก็คือที่จังหวัดมุกดาหาร และฝั่งนู้นค่ะคุณผู้ชมสปป.ลาวนะคะ ที่แขวงสวรรณเขตค่ะ วันนี้นะคะก็จะมีทั้งเรือที่ เป็นเรือกลางเรือใหญ่เรือขนาดเล็กนะคะ บรรยากาศนี้คือครึกครื้นขนาดไหนแบบไหน การเดินทางท่องเที่ยวจังหวัดมุกดาหารสำหรับใครที่มีโปรแกรมเดินทางท่องเที่ยว
ผู้เดียวประดม รองวินัยครับอยู่ครับ
ในช่วงเทศกาลออกพรรษาในครั้งนี้ไม่ควรพลาดค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเรือกันค่ะว่ามีเรืออะไรบ้างลำอะไรบ้างกับสันแป๊บค่ะ
ในโครงการเริ่มคน เริ่มแล้ว
ส่วนนี้ก็จะเป็นภาพมุมกว้างด้านบนที่ศูนย์กองอำนวยการศาลาเรารักมุกดาหารนะคะคุณผู้ชมก็จะเก็บเป็นภาพมุมกว้างให้กับคุณผู้ชมได้ดูค่ะบรรยากาศนะคะตอนนี้ก็แดดร่มลมตกแล้วก็นักท่องเที่ยวรวมไปถึงทีมเชียร์ต่างๆก็เริ่มที่จะทยอยมาให้กำลังใจนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจเชียร์ในเรือของตัวเองนะคะซึ่งจะเป็นการปล่อยตัวอยู่ตรงนู้นค่ะคุณผู้ชมถ้าหากมองจากตรงนี้ไปนะคะก็จะมองเห็นสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่2ด้วยค่ะคุณผู้ชมเป็นไทยสะพานไทยลาวนะคะเชื่อมโยงระหว่างทางสปป.ลาวก็คือแขวงสะหวันนะเขตแล้วก็จังหวัดมุกดาหารค่ะและตรงนั้นนะคะก็จะมีในส่วนของ เป็นในลักษณะของ ตลาดถนนคนเดินค่ะคุณผู้ชมให้นักท่องเที่ยวนะคะได้มาชิมช็อปชิลตรงนั้นได้นะคะคุณผู้ชมก็เป็นบรรยากาศดีๆค่ะคุณผู้ชม สำหรับประเพณีแข่งเรือออกพรรษาในเทศกาลแข่งเรือออกพรรษาที่จังหวัดมุกดาหารนะคะที่พลาดไม่ได้ก็คือทีมพากย์ค่ะคุณผู้ชมคือสนุกสนานมากๆเลยค่ะสำหรับบรรยากาศนะคะที่มีการแข่งเรือยาวในช่วงเทศกาลออกพรรษาทั้งฝั่งสปป.ลาวแล้วก็ฝั่งไทยค่ะคุณผู้ชมบอกได้เลยว่าสำหรับใครที่มีโปรแกรมเดินทางหรือว่า plan โปรแกรมเดินทางท่องเที่ยวที่จังหวัดมุกดาหารนะคะแนะนำอีกหนึ่ง ประเพณีที่มีความงดงามค่ะคุณผู้ชมนี่คือจังหวัดมุกดาหารค่ะ จังหวัดมุกดาหารนะคะนอกจากจะมีประเพณีที่สวยงาม ที่มีการสืบทอดวัฒนธรรมมาอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับใครที่อยากจะเดินทางมาท่องเที่ยวที่นี่นะคะที่จังหวัดมุกดาหารยังมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายเลยนะคะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นวัดภูมโนพิรมค่ะวัดภูมโนลมนะคะแล้วก็จะมีพระองค์ใหญ่แล้วก็องค์พระยานาคค่ะคุณผู้ชมเราสามารถกราบไหว้ขอพรแล้วก็เที่ยวชมได้นะคะนอกจากนั้นค่ะยังมีในส่วนของหลายๆสถานที่และที่สำคัญหากคุณผู้ชมนะคะอยากจะมาชิมช็อปชิลซื้อของฝากนะคะก็แนะนำเลยค่ะที่ถนนคนเดินนะคะตลาดอินโดจีนค่ะซึ่งเป็นเมืองท่าด่านเมืองแรกนะคะที่มีตลาดไว้คอยให้กับนักท่องเที่ยวนะคะเข้ามาเลือกชมซื้อสินค้าต่างๆมากมายและที่สำคัญนะคะยังมีประเพณีที่มีความงดงามมากเลยค่ะคุณผู้ชมสอถึงความวัฒนธรรมความยิ่งใหญ่ความอลังการของวัฒนธรรมแล้วก็ความสวยงามของที่นี่ค่ะนี่คือจังหวัดมุกดาหารค่ะสำหรับใครที่อยากจะเดินทางมาท่องเที่ยวที่นี่นะคะอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆที่คุณผู้ชมไม่ควรพลาดเลยค่ะ งานประเพณีแข่งเรือออกพรรษานะคะเขาก็จะมีการจัดงานยิงยาวจนถึงวันที่ 29 ตุลาคม 2566 แต่ว่าจะมีการจัดขึ้นทุกๆปีนะคะ เพราะว่าเป็นประเพณีประจำจังหวัดค่ะ ในช่วงเทศกาลออกพรรษานะคะ นอกจากจะมีการกิจกรรมแข่งเรือนะคะ ก็จะมีตลาดอินโดจีนให้กับคุณผู้ชมได้เลือกซื้อสินค้าและที่สำคัญค่ะ ยังมีการจัดงานมีคอนเสิร์ตอะไรต่างๆ ให้เราเยี่ยมชมแล้วก็ได้ดูด้วยนะคะคุณผู้ชมถึงความงดงามแล้วก็วัฒนธรรมของที่นี่อีกด้วยค่ะ นี่คือมุกดาหารค่ะคุณผู้ชมอีกหนึ่งวัฒนธรรมความสวยงามประเพณีนะคะ ที่มีการสืบสานวัฒนธรรม และก็เรื่องราวความงดงามต่างๆ สะสมไว้ตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายจนมาถึงลูกหลานนะคะ
ฝั่งสปปลาวแล้วก็ฝั่งโขงนะคะที่จังหวัดมุกดาหารค่ะ
หากใครอยากจะมาดูประเพณีแข่งเรือออกพรรษา
บรรยากาศนี่คือดีสุดๆเลยค่ะคุณผู้ชม
เลาะเลียบริมฝั่งลำน้ำโขงแนะนำอีกหนึ่งสถานที่ค่ะที่จังหวัดมุกดาหารที่คุณผู้ชมไม่ควรพลาดเลยค่ะ
และอยากให้คุณผู้ชมมาสัมผัสนะคะ วันนี้ค่ะ 29 ตุลาคม 2566 ก็ถือว่าเป็นวันสุดท้าย
สำหรับคลิปนี้นะคะเรื่องราวดีๆที่เราได้มีโอกาสเดิน
แล้วก็ การเดินทางท่องเที่ยวครั้งนี้นะคะพี่น้องประชาชนฝั่งสปปลาวค่ะ
ทางท่องเที่ยวเลาะเลียบริมฝั่งน้ำโขง ในส่วนของโปรแกรมดีๆที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ปีหน้านะคะ
ก็เดินทางมาท่องเที่ยวที่จังหวัดมุกดาหารด้วยเช่นกัน
หากใครอยากจะเดินทางท่องเที่ยว
ตอนนี้เป็นการแข่งเรือเมามันกันมากเลยค่ะคุณผู้ชมสนุกสนานมากเลย
ในช่วงเทศกาลออกพรรษาอีกหนึ่งจังหวัดที่คุณผู้ชมไม่ควรพลาดเลยค่ะ นั่นก็คือจังหวัดมุกดาหารค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะไปเก็บบรรยากาศต่อกันที่จังหวัดนครพนม
หากคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่ มีแผนโปรแกรมเดินทางท่องเที่ยว
สำหรับงานไหลเรือไฟที่จังหวัดนครพนมค่ะ
เลาะเลียบริมฝั่งแม่น้ำโขงนะคะอีกหนึ่งสถานที่หรือว่าหนึ่งจังหวัด
สำหรับคลิปนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ที่คุณผู้ชมควรที่จะมาเช็คอินเลยนั่นก็คือจังหวัดมุกดาหารค่ะคุณผู้ชม ดีแล้วก็สุดๆเลยค่ะ